คู่แอ๊บ
แอปแซ่บเว่อร์
สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนและคู่แอ๊บแซ่บเวอร์เป็นไงล่ะถ้าฉันเวอร์กว่า
สวัสดีค่ะ แซ่บเวอร์ เก๋ไหมล่ะ ใช่เจ๊ท่าก็หนูเวอร์
เป็นอะไรเป็นอะไร
เป็นผู้หญิงที่สวย น้องภูมิ
นี่ได้ข่าวว่าไปลดมาเหรอ
ใช่ภูมิใจกับการลดน้ำหนักของน้องมากทั้งอดทั้งอ้วกทั้งล้วงทั้งควักนี่เจรู้ไหมว่าลดได้เท่าไหร่นี่อยากจะเมาเลยพูดตรงๆ
ลงมาเยอะ เท่าไหร่
2 ขีดนี่กว่าจะลดได้เจนานมากดูเห็นไหม
เดี๋ยวจะพาไป
ทำไม
หาอะไรที่แบบว่าไม่ต้องอดไม่ต้องลดไม่ต้องอ้วกไม่ต้องอะไรเลย
จริงเหรอ จริงอ่ะ
ใช่แต่ว่า
นี่ ทรมานร่างกายมากเลยนะเนี่ย
ได้แค่นี้
จะไม่มีอะไรที่มันดีกว่านี้จริงเหรอ
เดี๋ยวพาไปพร้อมยังพร้อมยัง
น้องพร้อมเสมอสำหรับความสวยน้องพร้อมมากจริงๆ
ไม่ได้กักกันอีกแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะคู่แอ๊บ
แอปแซ่บเว่อร์
ขอต้อนรับพี่พิมพ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โหเจ
ไงล่ะ
พาคนมาฆ่าหนูอีกแล้วนะคะ
ก็บอกแล้วไม่จริงๆคือพาคนมาแนะนำวิธีที่ถูกต้องแล้วก็มาบอกเคล็ดลับดีๆ
อ๋อ ถามก่อนว่าพี่พิมพ์หุ่นดีมากเลยไปทำอะไรมาทำไมหุ่นดีขนาดนี้
เรารู้ว่าปัญหาเราเกิดจากอะไร
ค่ะ
ปัญหาคือเราเป็นคนรับประทานมันเยอะ
อ
ชอบกิ
ืม
อ๋อ
นของทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยต้องใช้ไฟเบอร์ที่ช่วยในการดักจับไขมัน
อืม
ตัวที่จะช่วยในการดักจับไขมันนี่ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ fatisfiblock
หืม
อืม
คืออะไร
ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยเป็นไฟเบอร์ที่มาจากธรรมชาติล้วนๆ
อืม ค่ะ
อือฮึ
นะคะแล้วก็จะช่วยในการดักจับไขมันในแต่ละมื้อที่เรารับประทานเข้าไป
ค่ะ
อ่าฮะ
ในแต่ละมื้ออาหารเนี่ยเรามีไขมันทุกมื้ออยู่แล้วเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อรับประทานตัวนี้เข้าไปไขมันในแต่ละมื้อก็จะไม่เข้า
ค่ะ
อ๋
อื
ร่างกายก็จะไม่ถูกดูด
ม
อ
ซับเพราะว่าเขาเป็นไฟเบอร์แล้วไปช่วยห่อหุ้มไขมันใหม่
ค่ะ
ร่างกายจะดูดซึมไม่ได้ ดูด
โอ้โห
อืม
ซึมไม่ได้ก็ขับถ่ายผ่านลำไส้ค่ะ
อืม
ขับถ่ายผ่านลำไส้ดึงของเสียจากลำไส้ออกมาด้วยเป็นการดีท็อกซ์ได้ทุกวัน
โอ้
โดยที่ไม่ต้องไปสวนทวารนะ
อ่ะน้องอยากรู้จังเลยค่ะว่ามันมีส่วนผสมของอะไรบ้างคะคุณพี่
ตัวนี้เนี่ยนะคะส่วนผสมเนี่ยเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะเลยจากสถาบันอัลเบียนนะคะก็จะมีแอปเปิลเพกตินสารสกัดจากเปลือกสัตว์ทะเล
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วิตามินซีอากาเซีย ซึ่งส่วนประกอบเหล่านี้เนี่ยจะช่วยในการดักจับไขมันได้ดีมาก แล้วก็ขับถ่ายผ่านลำไส้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุจจาระมาก็จะเห็น
ค่ะ
นึกภาพออกไหม
มันล่องลอย
มีตัวอย่างไหมน้องอยากเห็นภาพจริงๆนะว่ามันจะแบบ มี
ดักยังไงจับยัง
อะไรยังไงมัน
ได้เลย
ไงวิธีการทำงานของตัวไฟเบอร์ตัวนี้อ่ะ
อยากแบบ ใช
พี่พิมก็เอาจำลองมาให้ดูแล้วกันนะคะ
่ โอ้มันคืออะไรคุณพี่
นี่อันนี้คือ
อันนี้
น้ำแล้วก็ไขมันเนี่ยน้ำนี่ก็คือเปรียบเสมือนน้ำในกระเพาะอาหารของเรานะคะ
อืม ค่ะ อืม
นี
นี่เป็นน้ำนะนี่อยู่ในมวลอันนี้คือในกระเพาะอาหารเราแหละอืม
่นะ ใช่ แล้วเราก็ทานไขมัน
ค่ะอ่ะช่วยเปิดเออ
กระเพาะอาหารเราไม่มีไขมันเลยแต่มื้อนี้เราทานข้าวขาหมูข้าวมันไก่อะไรเข้าไป
อ่ะ
พอกินลงไปปุ๊บคือก็จะ
จ้า
โอ
จับตัวเป็นก้อนอย่างนี้เลยเห้รอคะ
เนี่ยแหละค่ะคือไขมันที่ถ้าเราไม่มีตัวช่วยอะไรทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยกระเพาะก็ทำไงก็ดูดเข้าไปดิ
ค่ะ
อ๋อ
ดูดเข้าไปแล้วก็ไปสะสมตามแขนตามขาตาม
ค่ะ
ค่ะ
ก้นตามต่างๆของเรานะคะแต่ถ้าเรามีนี่2แคปซูลก่อนอาหาร
อืม นี่คือไขมันที่อยู่ในร่างกายเรา ค่ะ
อันนี้แค่เซิร์ฟนี่พอเราทาน
ค่ะ
fatisfiblock เข้าไปแล้วนะคะกระเพาะอาหารจะเกิดการคลุกเคล้าค่ะ
ค่ะ เออที่เราวิ่งไปเดินไปเดินมา
คลุกเคล้าคลุกเคล้า มันจะคลุกเคล้าในการดูดซึมการย่อยของเราตาม
อ่าอ่าอ่า
อุ๊ย
ธรรมชาติแล้วก็ไขมันที่เราเห็นร่องรอยเป็นมันใสๆถูกห่อหุ้มด้วย
อืม
fatisfiblock ไอ้ไขมันที่ถูกห่อหุ้มเนี่ยนะคะ
อืม
กระเพาะอาหารจะไม่สามารถดูดซึมได้
โอ้โห
อืม
แล้วก็จะขับถ่ายผ่านลำไส้เมื่อขับถ่ายผ่านลำไส้ไฟเบอร์ตัวนี้ก็จะไปดักของเสียตามลำไส้
Amazing
ค่ะ
ครั้งแรกที่ทานเนี่ยจะเห็นว่าของเสียที่เราขับถ่ายออกมานั้นมีสีดำ
อ
นั่นหมายถึงว่า
เออ
ืม
เขาช่วยล้างลำไส้แล้วถ้าคุณล้างลำไส้ได้ทุกมื้อเนี่ย
ค่ะ
คือผิวพรรณก็จะสะอาด
อ่าใช่ใช่ใช่
เปล่งปลั่ง แล้วยังมีวิตามินซีซึ่งคุณไม่ต้องไปซื้อวิตามินซีทานแล้ว
เออ โหพี่พิมพ์พูดมาขนาดนี้
อืม
สนใจมากๆพูดตรงๆอืม
สนใจคนเดียวหรือเปล่าไม่ใช่คุณผู้ชมต้องสนใจแน่นอนให้อย่างนั้นให้พี่พิมพ์บอกดีกว่าว่าวันนี้มาในรายการของเราเนี่ยคู่แอ๊บ
อืม
แซ่บเว่อร์เนี่ย
ถูกต้องค่ะเจ
มีโปรโมชั่นดีๆอะไรมาฝากบ้างคะ
ค่ะพิมก็อยากให้ ท่านผู้ชมทางบ้านลองทดลองใช้ดูนะคะจากปกติในราคากล่องละ 1,990 บาทนะคะวันนี้ให้พิเศษจริงๆเพราะอยากให้ทดลองใช้จริงๆเหลือราคาเพียงแค่กล่องละ
ค่ะ
1,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ
อุ้ย เจ
โปรโมชั่นสุดพิเศษลดกันไปเลยทีเดียวเหลือกล่องละ 1,000 บาทเท่านั้น
โอ้ ใช่ค่ะ
ใช่ซื้อ
เอา
เจ
ไปตุนเลยซื้อไปตุน
รีบรีบรีบโทรเลยค่ะสำหรั้บคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจค่ะกดมาได้เลย
โอ
026660789
ค่ะ
026660789 หรือว่าวันนี้ใครที่มีชำระผ่านบัตรเครดิตธนาคารอะไรก็ได้
ค่ะ ยังไงเจ เออ ค่ะเจ
มีของสมนาคุณฟรีไปเลยค่ะ
อุ๊ยได้ของสมนาคุณได้ผอมได้สุขภาพดีได้ของสมนาคุณอีก
เอายังพร้อมยังเดี๋ยวให้เวลาไปโทรศัพท์แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยว
โทรล่ะ จริงเหรอ ต้องขอบคุณพี่เขาก่อนเนาะอุ้ยขอบคุณพี่พิมพ์นะ
โอเคค่ะ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะเพื่อสุขภาพค่ะ
คะ อุ้ยแนะนำสิ่งดีๆให้น้อง น้องเปรี้ยว
อ่ะเดี๋ยวจะได้เป๊ะเดี๋ยวจะได้เป๊ะส่วนพี่เขาละโอเคนะเอาละค่ะเดี๋ยววันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนละกันนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ
รู้เรื่อง
ค่ะ
สวัสดีค่ะ